เข้าสู่ตำแหน่งและก็สกัด เราอยากให้มันเกิดขึ้นมีการประกาศเตือนทอร์นาโดในลิตเติ้ลร็อกด้วยนะ โอ้ว้าว
น่าจะเกิดเหตุฉุกเฉินทอร์นาโด ตอนนี้เราต้องการทอร์นาโดมาก แต่มันก็มืดเร็วด้วย เรามองไม่เห็นทอร์นาโด เราก็ไม่รู้ว่ามันอยู่ที่ไหน มันก็อันตรายอย่างยิ่งที่เราอยู่ข้างนอกนี้
สัญญาณเตือนดังแล้วไปต่อเลย ไปเลยคริสไปหามัน อยู่ไหนนั่นน่ะ
ผมว่ามันอยู่ทางซ้ายแน่เลย
ใช่ดูนั่นนั่นนั่นมันอยู่นั่นไง
โอ้
ใช่นั่นแหละ
ทอร์นาโดลูกใหญ่
ใช่ทอร์นาโดผมเห็นทอร์นาโดแตะพื้นทางตะวันออกเฉียงใต้
มันมีฝนล้อมรอบทอร์นาโดที่มีฝนล้อมรอบ ข้างนอกมันจะมืด ไม่จำเป็นที่เราจะขับไปหามันเสี่ยงชีวิตเปล่าๆ
นี่ตรงนี้ดีกว่า
เดี๋ยวก็มองไม่เห็นแล้วมันมีฝนล้อมรอบ
ผมก็อยากดูมันเนี่ย
ไอ้ตรงนี้มองไม่เห็นเราไปต่ออีกหน่อยเถอะ
มันจะมืดในอีกสิบนาทีนี้แล้ว
เพราะว่ารีดเร่งขีดจำกัดของเราในการไล่ตามอย่างปลอดภัย ผมไม่เห็นอะไรเลย เราไม่เห็นทอร์นาโด มันเคลื่อนที่เร็วมากจนถ้าคุณไม่ตั้งใจดู มันจะมาถึงตัวก่อนที่จะรู้ตัวซะอีก
มันไปข้างหน้าเร็วมากดูสิ ใช่แล้วต้องเป็นลูกใหญ่แน่ๆเลยทางด้านขวานั่นน่ะ
ในสถานการณ์แบบนี้คุณต้องตระหนักถึงความปลอดภัย เราต้องไปแล้วริด
จอคุณขับ
ผมรู้สึกว่าผมควบคุมถ้าผมเป็นคนขับ นั่นคือเหตุผลที่ผมขับ เพราะอยากจะเป็นคนตัดสินใจขั้นสุดท้ายว่าจะทำอะไร เห็นอะไรไหม
โอ้ เฮ้ยฟ้าแลบน่ะคุณเห็นไหม
ฮะอันไหน
นั่นนั่น
โอ้ข้างหลังจอดรถอยู่นี่จอดรถฟ้าผ่าแรงมากเลย
มันอยู่นั่นน่ะ
มีทอร์นาโดที่รุนแรงอยู่ทางตะวันตกของเราโจหมอบลง หมอบลงหมอบลง เหตุผลทั้งหมดที่โดมิเนเตอร์ช่วยเราปลอดภัยในลมแรงแบบนี้ก็เพราะมันสามารถหมอบราบลงกับพื้น และมีขยะตกลงมาจากฟ้า แน่นอนเลยเราเสี่ยงที่จะพลิกคว่ำหรือว่าลอยขึ้นไปในอากาศลงมาแล้ว